อย่างนี้อาจารย์เดี๋ยวนี้เนี่ยนะสาวๆเขาก็ดูแลกันแบบรวบรัดตัดตอนหรืออะไรที่มันง่ายมากขึ้นเขาไปเข้าสปาขัดผิวดึงผิวฉีดผิวอะไรกันอย่างเงี้ยอาจารย์ของเราเนี่ย BioAstin มันต่างจากเขายังไงอาจารย์คะ
คือขัดผิวเนี่ยผมนึกไม่ออกว่ามันไปช่วยอะไรได้ในการขัดผิวเนี่ยนะ
อืม เขาบอกว่ามันเป็นเอาเซลล์ผิวอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริงๆ แค่ทำให้เลือดมันไหลเวียนดีเนี่ยนะเหมือนเด็กๆทำไมผิวเขาดีล่ะ
อ่าอ่า ค่ะ เออนั่นน่ะสิ
จับเด็กแล้วมันเด้งเด้งเด้ง
เด็กก็ไม่เห็นต้องขัดผิวเลยเนาะอืม
ผิวลื่น การที่เราไปขัดเนี่ยอย่างกระนี่มันขัดไม่ได้อยู่แล้วกระมันเกิดจากก๊าซคาร์บอน
อยู่ข้างในนะ
ถ้าคุณกินอาหารที่มีก๊าซคาร์บอนเยอะนะกินขนมปังคุกกี้ข้าวเกรียบกินขนมทอดกรอบกินจับฉ่าย
อืม โอ้โห
กระขึ้นแน่นอน
เออ
ยังไงก็กระขึ้นก็หันมากินผักสด
ทีเรื่องกินยังกินจากข้างในแล้วคุณจะมาแก้ข้างนอกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เอาเลเซอร์ลงก็ไม่จบ
เออ
นะครับนั้นทานสาหร่ายแดงมันก็จะทำให้ผิวเราดีในระดับหนึ่งแล้วต่อไปเราก็ไปทานผักทานผลไม้
อืม อ่าเหมือนเสริมกันเข้าไปแทนที่ว่าแบบเราทานของสดอย่างเดียวบางทีมันก็ช่วยไม่ได้เพราะเราทานมาเอ้ยไม่ดีมาเยอะขนมปังคุกกี้โอ้โหเมื่อกี้อาจารย์พูดแบบโดนทั้งนั้น
มันถึงจะไม่แก่ ครับเสริม ครับ คือ อาหารที่ฝรั่งชอบกิน
ค่ะ
เราไปลูบดูผิวฝรั่งลูบปุ๊บเดี๋ยวผิวก็จะไม่มีความลื่นเลย
อืม อืมเออใช่
ขรุขระมากเพราะพฤติกรรมการทานอาหารที่สุกแล้วสุกอีก
ค่ะ อืม
เป็นอาหารที่มีก๊าซคาร์บอนสูงทำให้เป็นโลหิตจางง่าย
อืม
ทำให้ท่อเลือดเนี่ย เขาเรียกเม็ดเลือดแดงมันจะแตกขากลับ
ค่ะ
แตกขากลับคือช่วงที่มันขนก๊าซคาร์บอนมาฟอกที่ปอดเนี่ยพอแตกปุ๊บเนี่ย
อ่า
มันก็จะกลายเป็นฟิล์มคาร์บอนขึ้นตามตัวเป็นกระขึ้นตามตัว
โอ้ อื
นะครับจริงๆเราแก้ได้หมดนะฮะ
มเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราดูสังเกตตัวเองย้อนกลับไปถึงสาเหตุหลักๆก็คือสังเกตที่ผิว
ครับ
ถ้าผิวแห้งเริ่มมีอะไรที่ตอนเด็กๆไม่มีเช่นกระ
ครับ
หรือฝ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์
ไฝ ก็เหมือนกัน
ไฝด้วยเหรอ
ไฝก็คนนี้มีไฝเยอะนั้นเสี่ยงต่อมะเร็งทั้งนั้น
เหรอ
คนที่มีไฝมีกระเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
นั่นคือบ่งบอกถึงคุณมีก๊าซคาร์บอนเยอะซึ่งเป็นลมหายใจของมะเร็ง
อ่า แล้วอย่างนี้เนี่ยเราทาน BioAstin เนี่ยช่วยได้ไหมช่วยให้แบบ
คือช่วยได้ในระดับหนึ่งสัก
ผิว
70%
ก็เยอะนะอาจารย์
นะ อย่าเรียกว่า 100%
ค่ะ
นะครับช่วยได้นะมือคือถ้าเขากินผักดิบ
เจ็ด อืม
นะที่ไม่มียาฆ่าแมลงแล้วกิน
อ่ะ
BioAstin นะครับ
ค่ะ
กระไม่ขึ้นเด็ดขาด
เอออันนี้ก็ทำให้ผิว
ถ้ามีกระก็จะจาง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรื่องของเคสสายตากันบ้าง
ครับ
บางคนเนี่ยสายตานะ คือปกติเนี่ยอาจจะมองเห็นดีแหละ แต่วันดีคืนดีมันก็มองไม่ค่อยชัด บางทีดูแบบขนาดนี้ก็ยังต้องหลีตาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์คะ
ครับ
เรื่องของสายตาสาหร่ายแดงเขาไปช่วยได้ด้วยเหรออาจารย์
สายตาต้องแบ่งเป็น2อย่างหนึ่งโรคตา
อืม ค่ะ
โรคตาคือตาต้อ
ต้อ
ต้อเนื้อต้ออะไรพวกนี้ไอ้ตรงนี้เราไม่ได้โดยตรง
อ๋อ ต้อต่างๆนะ
ครับแต่การซูมของสายตาเช่นมองไกล
อืม
ต้องใส่แว่น
ค่ะ
มองใกล้ก็ต้องใส่แว่น
อืม
ต้องมีแว่น2อันขับรถอันหนึ่งแล้วก็
อ่านหนังสืออีกอันโอ้โห
ไว้ดูหนังสืออันหนึ่ง ถ้าอย่างนี้ได้ผลครับ คือมันได้เรื่องเอ็นไงการซูมเข้าซูมออกเหมือนกล้องถ่ายรูปมันจะมีการซูมเข้าซูมออกมันคือกล้ามเนื้อถ้าเรามองไกลแล้วมามองใกล้แล้วพร่ามัวเนี่ย
เออเออ ค่ะ อืม เออ
สาหร่ายแดงช่วยได้โดยตรง
แน่นอน
โดยที่บางคนก็ทิ้งแว่นได้เลยนะแต่ถ้าโรคเกี่ยวสายตาต้อเนื้อต้ออะไรต้อหินเนี่ยไอ้ตรงนั้นอาจจะมีผลพลอยได้บ้างสาหร่ายแดงคือสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวทุกส่วนในร่างกายที่มีการเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม อืม อ่าก็จะไปช่วยจุดนั้นได้นั่นเองนะคะ
ครับ
ใส่ตาแล้วนะบางทีเลยมันพลาๆไปอะไรอย่างเงี้ยพอดีก็เลยมาเจอเพื่อนกันเพื่อนเขากินอยู่ไอ้สาหร่ายแดงเนี่ยนะ เขาบอกเฮ้ยลองกินสาหร่ายแดงดิก็เลยกิน แล้วรู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีเอาก็สายตามันก็แต่ก่อนอ่านหนังสือพิมพ์นี่ตัวเล็กๆมองไม่เห็น เดี๋ยวนี้เห็นหมดเป็นเบาหวานแต่ก็ไปเช็คก็ปกติตอนนี้ความดันก็ปกติ ไม่มีเป็นอะไรฮะ ทานก่อนอาหารเช้า2 เม็ด นะแล้วก็เย็นก่อนอาหาร2 เม็ด ทานประมาณทัก10 นาทีก็กินข้าวหรือบางทีก็ครึ่งชั่วโมง ได้ผลดี ดีกว่ากินอื่นก็แนะนำเขาทุกคนเนี่ยบอกเขาให้เรื่องไปซื้อไอ้นั่นมากินสาหร่ายแดงพอเขาปึ๊กเลยยังบอกเขาว่างั้นนะสาหร่ายแดงเนี่ยคุณภาพดีนะถ้าใครเป็นโรคเบาหวาน ความดันนะตาฟ้าตาฝ้าตาฟางอะไรเนี่ย ลุงว่ากินแล้วได้ผล
ถามหน่อยว่าใครทานได้บ้างหรือว่าใครจำเป็นต้องทานอาจารย์
ครับถ้าเราเป็นนักกีฬา
อืม
อยากจะวิ่งแข่งให้เร็วกว่าชาวบ้าน
อยากเข้าเส้นชัยก่อนใคร
ต้อง ทาน นะ
อ๋อ
ถ้าเราอยากให้ผิวเราสวยเวลาโดนแดด
ค่ะ
เราเป็นนักกีฬาหรือเป็นแคดดี้หรือเป็นอะไรแล้วแต่ที่ทำงานกลางแดดหรือเป็นดาราเราก็ต้องถ่ายกลางแดดบ้าง
อืมอืม สาวๆเนี่ยค่ะ อืม
ถ้าอยากปกป้องผิวเราเนี่ยให้เหนือกว่าไอ้ทาโลชั่นเนี่ย
อ่า
ก็ต้องสาหร่ายแดง
เพราะอะไรรู้ไหมบางคนหรือเอาไม่ต้องคนไกลตัวแหละตัวเราเองเนี่ยนะคะตัวฝันเองเนี่ยบางทีทาโลชั่น ทากันแดดทามอยเจอไรเซอร์อะไรก็ตามแต่ยังไงเวลาไปโดนแดดมันก็คล้ำ
ก็เกรียมคล้ำ
เออ
นะถ้าได้สารแอสตาแซนทีนเนี่ยมันเหมือนมีคนกางร่มให้เรา
อืม
พอโดนแดดปุ๊บมันกางร่มภายใน5 นาทีเลยนะ
ค่ะ
สีผิวเราเปลี่ยนภายใน5 นาที
เออคือสว่าง
เปลี่ยนแบบสวยนะ
ใช่ไหม
มันออกอมชมพูไงเพราะตัวมันออกสาหร่ายแดง
ค่ะ อ่า
มันจะมีสารสีชมพูปกป้องผิวเราทำให้ผิวเราเอ้ยเป็นทำไมเป็นสีชมพู
เออ
ผิวเราสวยเมื่อโดนแดดไง
ที่เขาเรียกว่าขาวอมชมพู ซึ่งวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันเบอร์โทรขึ้นข้างล่างแล้วนะคะขอ